สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอธิบายเลยพี่ไมโวยาคืออะไร
ไมวายาเป็นอ่าบริการเช่ารถบ้านมอเตอร์โฮมนะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าใหญ่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้
ครับ
ของเรานะครับก็จะมี
วันนี้เราก็อยู่ที่ ช่างชุยนะครับ
อ่าดูแลลูกค้าด้วยเหมือนเสมือนโรงแรม
วันนี้ก็มี
ใช้คำนี้คือสามารถ backpack แล้วก็เดินทางได้เลย
ขบวนพาเหรดของ หลานๆมาร่วมในงาน
อุปกรณ์เครื่องครัวทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้เรามีให้ครบหมดเลยนะครับ
มอเตอร์มอเตอร์โชว์นะครับ ของช่างสุย
คราวนี้ รถบ้านทุกคนทำหมดผมก็ซื้อรถตู้มาทำรถบ้าน
ครับผม
ปัญหาที่พบคือ ห้องน้ำห้องส้วมสุดเสียบปลั๊ก
ของเรานี่คือกลับไปได้เลย อ่าด้วยตัวรถเนี่ยเรามีแบตลิเธียมสำรองไฟเอาไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ส่วนวิธีการชาร์จแบตอ่ะขอให้มีแค่ปลั๊กไฟบ้าน
ครับ
เราสามารถเสียบชาร์จได้
ครับ
นะครับ ส่วนห้องน้ำเราเป็นชั้นเจ็ดอาบน้ำได้ล้างส้วมได้
อ่ะไป เดี๋ยวไล่ไปรอบมึงไปลูก
อันนี้ก็คือน่าจะครบตอบโจทย์นะครับ
โปรโมชั่นโปรโมชั่นตอนนี้
ทั้งหมด อ่าโปรโมชั่นนะครับ จะมีเริ่มต้นให้ตั้งแต่สามวันก่อนจนถึงเจ็ดวัน
ครับ
ถ้าเกิดรถลง
ครับ
step ไปนะครับแต่ถ้าอ่าสำหรับพี่ๆทีมนักแข่ง
ครับ อ่า
เรามีสิทธิพิเศษกับราคาพิเศษให้เอาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็
เอาอีกแล้ว ช่างอยู่ครับที่ผมไปไม่ต้องเสียตังค่าโรงแรมแล้วห้าคนข้างในแล้วดึงเทรออกมานอนกลางเต็นท์ห้องน้ำเข้าห้องเดียว นี่มันนี่
ครับ
อ่าฝากเบอร์โทรฝากไลน์ฝากไว้ได้เลยครับ
ก็ ยินดีนะครับ ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะเป็นพันธมิตรกับพี่ๆทีมแข่งนะครับ
ครับ
ก็ส่วนราคาพิเศษอ่าเงื่อนไขต่างๆสำหรับทัวร์นาเมนต์แต่ละสนามหรือว่าแต่ละฤดูกาลนะครับ
ครับ
มาคุยกันนะครับเรามีราคาพิเศษให้กับ
ครับ ครับ
ทีมแน่นอนอยู่แล้วครับ
อ่าใครที่ชื่นชอบแนวมอเตอร์แคมป์ก็จริงๆไปเดินดูได้นะครับเปิดประตูเข้าไปเลยครับแอร์เย็นฉ่ำเลยลองเข้าไปดูก็ไม่โหยาก
ครับผมอ่า
ไอ ดี Helmet อยู่ไหน ไอ ดี Helmet อยู่ไหนเรียนเชิญอาจารย์โตด้วยงานนี้ชอบสนุกเราจะคุยเรื่องหมวก มามา ไอ ดี ไอ ดี ช้าใช่ไหม ไอ ดี รอก่อนเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะลุงอะไรนะเพจเพจอะไรนะ ไม่ใช่ที่ทำกันอะลุงสองคนอะทำอะไรนะ
ทวงขึ้น
อะไรนะ
ทวงขึ้น
อ๋อทูเออทวนเคลื่อนทวนเคลื่อน คราวนี้เราอยู่กับผู้ที่มีชื่อเสียง สองเขาเรียก สนะ หนึ่งมีความรู้เรื่องหมวก แล้วก็เขาเรียกว่าแตกฉานวิทยายุทธหมวก
โอ้ยผมไม่แตกฉานนะแต่คนนี้แตกฉานกว่า
กับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ใช่กูต้องเป็นเพจนี้ครับขอขอขอชื่อเพจหน่อยผมไม่เคยจำได้เลยที เพราะผมดูแต่อะไรนะพี พีทู
Helmet Lover Thailand
Helmet Lover Thailand มีคน follow เท่าไหร่แล้วนะฮะ
นะ
follow
ตอนนี้หกหมื่นแล้วครับ
หกหมื่นแล้วฮะใครที่อยากจะรู้เรื่องแบรนด์หมวกกันน็อกของทุกแบรนด์
ใช่
ใครที่อยากจะรู้เรื่องของ detail ดีไซน์ นี่นั่น ก็ต้องคุยกับเขากับเพจนี้กับอาจารย์โต
แต่
อาจารย์โต
แต่ถ้าอยากรู้เรื่องหมวกใครอ่ะต้องคุยกับกูคิง
อ๋อผมยังไม่คุยกับคนนี้ คนนี้ต้องรอตกตกแล้วแล้วขายได้เลยเอออ๋อคือผู้มีประสบการณ์
ได้ยินดีครับยินดี
ผมขออนุญาตคุยเรื่องหมวกว่าคุณคิมไปไหนมายืนเดินประกบก่อน
ใครที่อยู่ใกล้ๆกับเอ่อ
เออผมไม่ยอมหรอกไม่งั้น
ตรงข้ามตั้งหัวเสงก็มาที่ช่างสุยนะครับ
ผมไม่ยอม หมวกกันน็อกนิรภัย
ช่างชุยช่างชุยมาร่วมสนุกกันนะครับ
มีความจำเป็นยังไงกับพวกเราที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็น ซีซี หนึ่งร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จนถึงบิ๊กไบค์นู่นนี่นั่นถึงคนซ้อน
จริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ส่วนแรก
ครับ
จุดเริ่มต้นเลยไม่ว่าจะเป็นสายขี่ทั่วไป
ครับ
เด็กหรือแม้แต่น้องๆที่ขี่รถอย่างเนี้ยจริงๆเราสมควรจะมีหมวกกันน็อก
ครับ ครับ
เป็นอุปกรณ์ส่วนแรก
ครับผม
เพราะอย่างน้อยอ่ะมันช่วย protect เวลาเราล้มเบาล้มหนักหรือล้มอะไรก็แล้วแต่
อ่า อ่า
ส่วนเลเวลเพิ่มไปรถที่มันแรงขึ้นนักแข่งเนี่ยแน่นอนเขาหมวกของเขาเนี่ยจะมี
ครับ
คุณภาพหรือ
ครับ
อะไรหลายๆอย่างที่ดีกว่าหมวกใช้งานทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่เนี้ย การใส่หมวกเพื่อให้เรา เพิ่ม เขาเรียกอะไร เพิ่มโอกาสรอด
ครับ
ในการที่จะใช้ชีวิตขับขี่รถในแบบที่เราชอบเราใช้งาน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่สนใจมันหรือไม่ให้ ไม่ให้ความสำคัญเนี่ยบางครั้งชีวิตขี่รถเราก็จะลงรถ
คราวนี้เราอยู่กับเพจดังขนาดนี้พูดกลางๆเลยว่า จำเป็นไหม หมวกกันน็อก จะต้องราคาเท่าไหร่ยังไง
แล้วนี่ก็ครบรอบหนึ่งแล้ว ให้หลานๆได้พักสักครู่หนึ่ง
เอ่อจำเป็นไหมคือจริงๆหมวกอ่ะมันถูกแบ่งทุกชนิดอยู่แล้ว
ครับ
ราคาเริ่มต้นก็ไม่ได้แพงซึ่งก็มีมาตรฐานครอบคลุมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทั้งมอก ไม่เหมือนไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมก ดีของยุโรป
ครับ
หรือมกยุโรป
ครับ
จริงๆมันมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันเอง
ครับ
เอ่อมันไม่ได้แพงขนาดเราซื้อง่าย
ครับ
เอ่อส่วนคน เอ่อเอาราคาเป็นข้ออ้าง
ครับ
แล้ว ก็เป็นข้ออ้างที่